นี่คือสตีฟ แบนนอน แบนนอนเป็นอดีตผู้จัดการแคมเปญหาเสียงของโดนัลด์ trump คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นกับชื่อ trump แต่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อแบนนอน แต่ว่าความสำเร็จทางการเมืองที่ทำให้ trump ชนะการเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก เราคงต้องยกเครดิตให้แบนนอนที่เป็นมันสมองของการหาเสียง อย่างหนึ่งที่แบนนอนเข้าใจดียิ่งกว่าใครก็คือการเมืองเกิดจากวัฒนธรรม เกิดจากความเชื่อและทัศนคติของคน ถ้าเราเปลี่ยนมันได้เราก็เปลี่ยนการเมืองได้ แบนนอนเป็นอดีตบอร์ดของบริษัทให้คำปรึกษาทางการเมือง cambridge analytica ซึ่งถูกจ้างโดยแคมเปญหาเสียงของ trump ในปี สองพันสิบหก แต่ว่าไอ้บริษัทเนี่ยจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองและการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ เพราะว่าในปี สองพันสิบสี่ cambridge analytica ฉกฉวยข้อมูลส่วนบุคคลของคนอเมริกันไปกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านคนจนกลายเป็นเรื่องฮือฮาที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมาถกกันเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แต่ว่า เขาทำแบบนั้นได้ยังไงก่อนดีกว่า ในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ อเล็กซานเดอร์ โคแกน สร้างแอปขึ้นมา ไอแอปเนี้ยมันก็เป็นแอปที่มีแบบสอบถามทางจิตวิทยาให้ทำ ประเมินนิสัยบุคลิกอะไรต่างๆของเรา ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่มันก็ติดอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าจะทำแบบสอบถามเนี้ยในแอปคุณต้องล็อกอินเข้า Facebook ก่อน แล้วนโยบายของ Facebook ในตอนนั้นอ่ะก็คือถ้าคุณเป็นผู้พัฒนาแอปอ่ะคุณสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้แอปและเพื่อนของผู้ใช้แอปได้ ทีนี้ก็คงจะเห็นแล้วว่าเรื่องมันจะไปยังไงต่อ โคแกนบอก Facebook ว่าข้อมูลจากการทำแบบสอบถามอ่ะจะเอาไปทำวิจัย แต่จริงๆแล้วอ่ะโคแกนแอบประสานงานกับ cambridge analytica มาตลอด และข้อมูลที่โคแกนได้ไปอ่ะซึ่งไม่ใช่แค่ชื่อวันเกิดอายุที่ทำงาน แต่รวมถึงข้อมูลการกดไลค์เพจ ความชอบและความสนใจทั้งหมด ก็ถูกนำไปใช้โดย cambridge analytica ด้วย ความชิบหายก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีคนทำแบบสอบถามของโคแกนแค่ราวๆ สามแสน คน แต่เพราะโคแกนสามารถเข้าถึงข้อมูลของเพื่อนในเฟซของผู้ทำแบบประเมินได้ด้วยทำให้ในท้ายที่สุดแกสามารถเข้าถึงข้อมูลของคนได้ แปดสิบเจ็ด ล้านคน แล้วก็เอาไปให้ cambridge analytica ซึ่งคือเพื่อเห็นภาพอ่ะ นี่คือข้อมูลของคนหนึ่งในสี่ในสหรัฐเลยนะ cambridge analytica เอาข้อมูลแล้วก็โปรไฟล์ที่ได้มา มาทำเป็นเหมือน Data ของบุคลิกภาพของแต่ละคน เพื่อจะได้ยิงแอดหรือยิงโฆษณาทางการเมืองที่ถูกปรับแต่งมาให้โดนใจเป็นรายบุคคล ซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือการเล่นกับจิตวิทยาคนขนาดนี้เพื่อโน้มน้าวใจและชักจูงให้โหวตในทางที่ต้องการ มันเป็นสิ่งที่ถูกจรรยาบรรณหรือเปล่า Facebook ซึ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า คือ หนึ่ง ปีต่อมา สั่งให้ cambridge analytica ลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งซะ แต่ว่าต่อมาในปี สองพันสิบแปด เมื่อเรื่องนี้แดงขึ้นมา Facebook เองก็เพิ่งจะรู้ว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เคยถูกลบ และ cambridge analytica ก็ไม่เคยทำตามที่บอก ซึ่งความเลินเล่อเนี่ยก็ทำให้ Facebook ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ความเชื่อมั่นที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา โอเค ที่พูดเรื่อง cambridge analytica ขึ้นมา ก็เพื่อจะให้เห็นว่าข้อมูลส่วนบุคคลน่ะมันสามารถถูกเอาไปใช้ขณะที่ใช้กับการเลือกตั้งได้ เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับ Facebook แต่ว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เราให้บริษัทต่างๆไปมันก็ไม่ใช่แค่ Facebook ไง จริงปะ โลกในยุคปัจจุบันน่ะการให้ข้อมูลส่วนตัวเป็นเรื่องสามัญมาก สมัคร Shopee ก็ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว ทำบัตรสมาชิกอะไรต่างๆ ก็ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว สมัครงานยังต้องให้ข้อมูลส่วนตัวเลย แล้วบริษัทต่างๆอ่ะโดยเฉพาะบริษัทโซเชียลมีเดียก็ชอบแชร์ Data ของเราให้กับคนทำโฆษณาหรือ Third Party เพราะมันทำให้เขาสามารถยิง ad ให้เข้าเป้าโดนใจผู้ใช้มากขึ้น จริงๆข้อมูลของคนไทยก็เคยรั่วในสเกลหลักล้านเหมือนกัน แต่เรื่องแบบนี้ดูจะไม่ได้เป็นที่ฮือฮาเท่าไหร่ในสังคมไทย เช่นกรณีที่ partner Lazada ทำข้อมูลลูกค้ารั่ว สิบสาม ล้านคน หรือกรณีที่ข้อมูลนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทยรั่ว แล้วก็ถูกเอาไปปล่อยในตลาดมืดกว่า สี่สิบห้า ล้านคน แล้วคือรู้เปล่าว่าการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลกันในตลาดมืดคือมันเป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ด้วย เพราะข้อมูลส่วนบุคคลพวกนี้สามารถเอาไปทำบัตรเครดิตปลอมหรือว่าบัญชีธนาคารปลอมก็ได้ ในไทยก่อนหน้านี้ไม่ตื่นตัวเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วย นั่นก็หมายความว่าข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทยถูกเก็บยังไง เก็บได้มาตรฐานไหม จะรั่วไหม บริษัทเอาข้อมูลเราไปใช้ทำอะไรบ้าง บางทีเราไม่มีทางรู้เลย หรือว่าต่อให้รู้ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้รัฐบาลเพิ่งผ่านพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งมันมีผลบังคับใช้ไปแล้วในระดับบุคคล และกำลังจะมีผลบังคับใช้กับกิจการต่างๆ พฤษภาปีนี้ ในระดับบุคคลก็คือคุณเอาข้อมูลส่วนตัวคนอื่นไปเผยแพร่หรือว่าประจานไม่ได้ โดยไม่ได้รับความยินยอม เช่นแบบแคปแชทส่วนตัวคนอื่นไปลงเฟซอาจจะโดนฟ้องได้ แต่เรื่องที่สำคัญจริงๆอ่ะคือระดับกิจการที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ ต่ออย่างนี้จะเก็บใช้หรือเผยแพร่ข้อมูลใครบริษัทต้องขออนุญาตก่อน แล้วก็ต้องแจ้งขอบเขตการใช้ข้อมูลด้วย จะเอาไปใช้ทำอะไร ใช้นานแค่ไหน ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบหรือแม้แต่แจ้งให้บริษัทลบข้อมูลของตัวเองทิ้งก็ได้ เช่นถ้าเราไม่ได้สมัครประกันเจ้านี้ไปใช่ปะแต่ประกันโทรมาเฉยเลยทั้งที่เราไม่เคยให้ข้อมูลสามารถสั่งลบข้อมูลได้ซึ่งถ้าบริษัทไม่ทำตามก็อาจถูกผู้บริโภคฟ้องได้ แล้วการจัดเก็บข้อมูลอ่ะรวมทั้งการทำทะเบียนรายชื่อก็ต้องได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยการจัดเก็บข้อมูลต้องสามารถถูกตรวจสอบได้โดยหน่วยงานรัฐ โอเคมันก็ฟังดูดีใช่ไหมถ้ากฎหมายเนี้ยถูกบังคับใช้เมื่อไหร่มันก็น่าจะโอเคใช่ปะ แต่มันก็ติดปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง คือการที่บริษัทจะทำทั้งหมดเนี้ยให้ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดมันยากมากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากด้วย ก่อนจะได้ทำทะเบียนซะอีกอ่ะบริษัทต้องจ้างที่ปรึกษาหรือนักกฎหมายมาช่วยออกแบบนโยบายการเก็บข้อมูลซึ่งแพงและใช้เวลานาน แล้วบริษัทก็ต้องทำทะเบียนข้อมูลเองต้องซื้อซอฟต์แวร์ต่างประเทศมาซึ่งราคาก็หลักล้านแถมต้องวางระบบให้คนเพิกถอนข้อมูลได้อีกไม่งั้นมีเรื่องอะไรขึ้นมาจะโดนฟ้องได้อย่างที่บอกไปตอนแรกนึกออกไหมว่ามันไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะทำได้หรือว่ามีทรัพยากรจะทำแต่มันก็มีสตาร์ทอัพคนไทยเจ้าหนึ่งพยายามแก้ปัญหานี้อยู่ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มทำทะเบียนข้อมูลขึ้นมา นี่คือ T-Reg ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้การทำทะเบียนกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยคือบริษัทแค่มากรอกข้อมูลสมัครก็ได้ template นโยบายสำเร็จไปเลยไม่ต้องจ้างนักกฎหมายแล้วกิจการก็สามารถทำทะเบียนในแพลตฟอร์มนี้ได้เลยไม่ต้องไปซื้อซอฟต์แวร์เพราะว่า T-Reg อ่ะมีมาตรฐานความปลอดภัยระดับ Internet Banking ถ้ามีใครมาขอลบข้อมูลอ่ะแพลตฟอร์มนี้ก็มีระบบให้สามารถป้อนชื่อผู้ร้องเรียนได้อีกดังนั้นแพลตฟอร์มนี้มันก็จะช่วยให้บริษัทไทยอ่ะสามารถทำตามมาตรฐานกฎหมายได้ทันเวลาแล้วก็จะทำให้ข้อมูลคนไทยปลอดภัยขึ้นด้วยลิงก์ของ T-Reg อยู่ในคำอธิบายเผื่อมีผู้ประกอบการคนไหนสนใจ หลังจากที่กฎหมายเนี่ยถูกบังคับใช้และบริษัทต่างๆมีระบบที่พร้อมเราน่าจะได้เห็นความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลในไทยที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่ว่าการตื่นตัวเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญเพราะข้อมูลส่วนตัวในยุคดิจิตอลเป็นสิ่งที่มอบอำนาจมหาศาลให้กับผู้ครอบครอง เหมือนกับที่มันมอบให้ Cambridge Analytica และ Donald Trump